รายงานผลการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ของข้าพเจ้า นายอนันต์สิทธิ์ สุขบางนบ ครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านนาไหม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 จบการศึกษาปีพุทธศักราช 2559 ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ณ โรงเรียนบ้านนาไหม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 หน้าที่ที่ได้รับผิดชอบในการปฏิบัติการเรียนการสอน ทำหน้าที่การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ประถมศึกษาปีที่ 5 และประถมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เทียนหอม และยาดมสมุนไพร งานที่ได้รับมอบหมายหรือหน้าที่พิเศษ ดูแลเพจ Facebook โรงเรียนบ้านนาไหม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ดูแลระบบเว็บไซต์ ITA ป้องกันและปราบปรามการทุจริตในสถานศึกษา ผู้ช่วยดูแลระบบช่อง YouTube โรงเรียนบ้านนาไหม เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ ตลอดทั้งการพัฒนาอาคารสถานที่เอื้อต่อการเรียนรู้ภายในสถานศึกษานอกห้องเรียน ปฏิบัติงานกลุ่มบริหารงานทั่วไป กลุ่มงานวิชาการ และปฏิบัติงานตามคำสั่งต่างๆ ของโรงเรียน ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน สร้างและพัฒนาหลักสูตร ออกแบบการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนให้มีความทันสมัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน รวมทั้งสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เข้ามามีส่วนช่วยในการเรียนรู้ ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับครูบิวคนเดิมคนนี้นะครับ
รายวิชาภาษาไทย เรื่องคำนาม ตลอดจนจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนในทุกๆ ด้าน ให้เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ต่อยอดและพัฒนาการเรียนรู้จากการวัดและประเมินผลต่อไป ด้านที่ 2 การส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ ดำเนินการตามระบบช่วยเหลือนักเรียนในระบบข้อมูลสารสนเทศรายบุคคล ปฏิบัติงานทางด้านวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้และทักษะในด้านต่างๆ โดยเฉพาะเทคโนโลยีดิจิทัล ทางวิชาชีพครู การผสมผสานองค์ความรู้ให้มีความทันสมัย ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน มีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนางานด้านต่างๆ ที่จะส่งผลต่อการพัฒนาระบบการทำงานให้ดียิ่งขึ้น ตลอดจนนำความรู้และความสามารถด้านต่างๆ ที่ได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้และผู้เรียน จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 โครงการประกวดสื่อนวัตกรรมอิเล็กทรอนิกส์การจัดการเรียนรู้ ประจำปีพุทธศักราช 2564 โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง ในฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องด้วยความชอบธรรม มีจิตสาธารณะมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นหลัก และมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ โดยมุ่งเน้นคุณภาพทางการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ ไม่เลือกข้าง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีในทุกๆด้านตามสถานการณ์ในปัจจุบัน เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของกันและกัน รวมถึงสิทธิเด็ก ตลอดจนความแตกต่างระหว่างบุคคลภายในสถานศึกษา ข้าพเจ้า นายอนันต์สิทธิ์สุขบางนบ ขอขอบพระคุณผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านนาไหม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ที่ให้ความสนับสนุน ส่งเสริม และผลักดันในการปฏิบัติงานในทุกๆด้านของข้าพเจ้า ขอขอบคุณครับ
วันจันทร์เป็นครูเวรประจำวันจันทร์นะครับ